สวัสดีชาวกันย์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายนนะคะ คุณได้พลังงานนะคะ ห้า เหรียญกลับหัวนะคะ ส่วนเขาเป็น สี่ ดาบนะคะ วันนี้อาจจะยังไม่เหมาะนะคะ ที่จะยกระดับความสัมพันธ์สำหรับใครที่เพิ่งคบหากัน ถ้าอยากได้ความชัดเจนเนี่ย มองว่ายังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์มี commitment นะคะ มากกว่านี้ได้เนาะ คือตัวเขาน่ะจะมีปัญหาอะไรบางอย่างที่เขาจำเป็นจะต้องไปจัดการก่อนนะ ในเรื่องความสัมพันธ์เขาขอพักไว้ก่อนนะคะ สี่ดาบตัวคุณเนี่ยเมย์มีความรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะง้อเขาพอสมควรเลยนะคะ ไม่ว่าเขาต้องการอะไรคุณก็ให้เขาได้นะ ดังนั้นการที่เขาต้องการเวลาเนี่ยคุณก็สามารถให้เขาได้เหมือนกันนะคะ มีพลังงาน not the right time นะคะ ก็คือว่าช่วงนี้ยังไม่ใช่ช่วงเวลาของความสัมพันธ์นะคะ ก็หลีกทางให้สิ่งอื่นละกันที่เขาต้องการที่จะไปจัดการก่อน แต่ว่าอย่างไรก็ตามคุณสองคนมีพลังงาน true love นะคะ มันเป็นรักแท้นะคะ นั่นก็อาจจะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณสองคนยังไปด้วยกันได้นะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่พร้อมจะพัฒนาความสัมพันธ์ก็ตามนะ ส่วนคู่ไหนแต่งงานแล้วหรือว่าอยู่กันนานแล้วนะคะ วันนี้อาจจะต้องเอ่อช่วยกันนะคะ แก้ไขปัญหานะคะ เรื่องอื่นๆในชีวิตนะ มันอาจจะเป็นเรื่องการงานการเงินสุขภาพอะไรแบบนี้นะคะ เรื่องของความรักโรแมนติกอาจจะยังไม่ใช่เวลานะคะ ก็ยังไงคุณสองคนมีพลังงานเนื้อคู่อยู่แล้วนะคะ เป็น true love นะคะ สามารถฟันฝ่าทุกอุปสรรคไปด้วยกันได้นะคะ